เลสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศอย่างเป็นทางการคว้าตัวไรอันเบอร์ทรานร่วมทีมด้วยสัญญา 2 ปีครึ่ง หลังนักเตะแยกทางกับเซาท์แฮมป์ตันเรียบร้อย แนวรับวัย 31 ปีย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้แบบไร้ค่าตัวหลังหมดสัญญากับเซาท์แฮมป์ตันที่เจ้าตัวอยู่มานานถึง 7 ปีลงสนามรวมกว่า 240 นัดจากทุกรายการ หลังเปิดตัวกับทีมแชมป์เอฟเอคัพฤดูกาลล่าสุดอย่างเป็นทางการเบอร์ทรานกล่าวว่า ผมมีความสุขมากๆที่ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่การได้มาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ก็เติมเต็มความทะเยอทะยานข้างในและสิ่งที่ผมยังต้องการประสบความสำเร็จในอาชีพของผม เลสเตอร์สร้างสิ่งมหัศจรรย์มาตลอดหลายปีโดยเฉพาะนับตั้งแต่เบรนแดน ร็อดเจอร์ก้าวเข้ามามันสุดยอดที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่น่าเหลือเชื่อแห่งนี้ ผมจะพยายามอย่างสุดความสามารถและจะทำให้แฟนบอลภาคภูมิใจ ไรอันเบอร์ทรานแบ็กซ้ายตัวใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้เปิดใจครั้งแรกหลังย้ายมาร่วมทัพจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ โดยยอมรับว่ามีความสุขอย่างยิ่งหลังได้ย้ายมาร่วมทัพแชมป์เอฟเอคัพฤดูกาลล่าสุดด้วยสัญญา 2 ปีพร้อมตั้งเป้าพาทีมประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ดาวเตะประสบการณ์สูงกลายเป็นผู้เล่นคนที่ 3 ที่ย้ายมาสู่ถิ่น King Power Stadium ในซีซั่นนี้ โดยเบอร์ทรานเคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกและเอฟเอคัพอย่างละหนึ่งสมัยกับเชลซีพร้อมติดทีมชาติอังกฤษไปทั้งหมด 19 นัด ผมรู้สึกมหัศจรรย์มากๆผมเพิ่งมาที่นี่วันแรกแต่ผมอยากจะเจอเพื่อนๆทุกคนแล้วผมอดใจรอไม่ไหวจริงๆการมาที่นี่กระตุ้นผมได้ดีและมันทำให้ผมเห็นว่าผมยังกระหายที่จะประสบความสำเร็จ ด้วยความสัตย์จริงไม่มีทีมไหนเหมาะกับผมเท่าเลสเตอร์ผมดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่พยายามสร้างทีมมาตลอดหลายปีมานี้ พร้อมกับตั้งเป้าที่จะพัฒนาทีมอย่างไม่หยุดยั้งโดยเฉพาะตั้งแต่ที่เบรนแดน ร็อดเจอร์เข้ามาคุมทีม เขามอบสิ่งต่างๆให้กับทีมมากมายโดยเฉพาะเรื่องการปลูกฝังจิตวิญญาณผู้ชนะให้กับทุกคน เบอร์ทรานยังกล่าวชื่นชมถึงสนามฝึกซ้อมแห่งใหม่ของทีมเช่นเดียวกับที่เล่าให้ฟังว่าเขาคุยอะไรกับเบรนแดน ร็อดเจอร์บ้างหลังจากที่ทั้งคู่เคยร่วมงานกันที่เรดดิ้ง แน่นอนวันแข่งคือวันที่ตัดสินผลทุกอย่างแต่ว่าสิ่งสำคัญคือวันก่อนหน้าวันแข่งเหมือนกัน ทุกวันเราต้องซ้อมกันที่นี่และผมบอกเลยว่าสนามซ้อมแห่งนี้เป็นสนามดีที่สุดเท่าที่ผมเคยสัมผัสเลยทีเดียว ผมมั่นใจว่านี่จะเป็นหนึ่งในสนามซ้อมที่ดีที่สุดในโลก วันนี้ผมยุ่งกับการตรวจร่างกายดังนั้นเราจึงได้คุยกันนิดหน่อยกับร็อดเจอร์ เราทักทายกันคุยเรื่องแท็กติก ปรัชญา วิธีการเล่นของทีม และมันทำให้ผมตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะเล่นให้กับทีมมากๆ ผมมั่นใจว่าผมจะช่วยแชร์ประสบการณ์ของผมให้กับนักเตะรุ่นน้องได้ นั่นคือหนึ่งเหตุผลที่ผมมาที่นี่ ดังนั้นผมหวังว่าผมจะมีส่วนช่วยเหล่าดาวรุ่งของทีมได้ เบอร์ทรานเคยผ่านการลงเล่นฟุตบอลยุโรปกับต้นสังกัดเก่าอย่างเชลซี และเขาเป็นหนึ่งในขุนพลที่ได้ลงเล่นในเกมรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2012 อีกด้วย ซึ่งอดีตดาวเตะทีมชาติอังกฤษหวังว่าจะช่วยเลสเตอร์ในบอลยุโรปซีซั่นที่กำลังจะมาถึงนี้ มันคือเหตุผลหนึ่งยูโรปาลีกที่ทำให้ผมเลือกที่นี่ การได้เล่นบอลยุโรปมันคือเป้าหมายของนักฟุตบอลทุกคน ดังนั้นผมหวังว่าเราจะทำได้ดีในฤดูกาลนี้ ผมอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เล่นต่อหน้าแฟนๆอีกครั้ง ผมมีความสุขมากๆที่ได้อยู่ตรงนี้ และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่สุดมหัศจรรย์ที่นี่ ผมจะทุ่มเททั้งชีวิต และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำให้แฟนๆทุกคนภูมิใจกับเราให้ได้ เบอร์ทรานกล่าวทิ้งท้าย ธนวัฒน์ใส่เต็มพิกัด มุ่งซ้อมเต็มที่ลุ้นช่วยเลสเตอร์ลงอุ่นแข้ง 3 นัด หลังจากธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางทีมชาติไทยที่เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจ ลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และตบเท้าเข้าฝึกซ้อมกับเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่ในการเตรียมทีมช่วงปรีซีซั่น 2021-2022 ก่อนศึกพรีเมียร์ลีกจะเปิดฉากในช่วงกลางเดือนหน้า ล่าสุด มิดฟิลด์ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีวัย 21 ปีรายนี้ยังคงเดินหน้าฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่อย่างมุ่งมั่น และเจ้าตัวมีโอกาสลงสนามในเกม friendly match อีกด้วย โดยต้นสังกัดมีคิวลงอุ่นเครื่อง 3 นัด ซึ่งจะลงปะทะ 2 ทีมจากลีกวัน ในวันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคมพบกับเบอร์ตันอัลเบียน ต่อด้วยวันพฤหัสที่ 29 กรกฎาคม พบกับวิคอมวันเดอเรอร์ และปิดท้ายในวันเสาร์ที่ 31 กรกฎาคม พบควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพ ทั้งนี้เลสเตอร์ซิตี้ในฐานะแชมป์เอฟเอคัพล่าสุด มีคิวลงทำศึกคอมมูนิตี้ชิลด์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุด ในวันเสาร์ที่ 7 สิงหาคม ณ สนามเวมบลีย์ก่อนที่เลสเตอร์ซิตี้จะประเดิมฤดูกาลใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านรับมือกับวูฟแฮมป์ตันในวันเสาร์ที่ 14 สิงหาคมตามลำดับ สำหรับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นตัวหลักให้กับทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 ลงเล่นทุกรายการ 17 นัด ยิงไป 6 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ นอกจากนี้เจ้าตัวยังสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนแรกที่มีรายชื่อในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยการมีรายชื่อเป็นตัวสำรอง นัดที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และเวสต์แฮมยูไนเต็ดแม้จะไม่ได้รับโอกาสลงสนาม แต่ก็ถือเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญของวงการลูกหนังไทย อาร์เซนอลจัดเต็ม 250 ล้านให้อาร์เตต้าเสริมทัพซัมเมอร์นี้ มีรายงานว่ามิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกจะได้รับงบประมาณในการเสริมทัพสูงถึง 250 ล้านปอนด์เพื่อดึงนักเตะที่เขาต้องการมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ เว็บไซต์ 19 Minutes ระบุจากผลงานเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาทำอันดับต่ำที่สุดในรอบ 25 ปีและไม่ได้ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปทำให้ตระกูลโคเอนเก้เจ้าของสโมสรเตรียมทุ่มกว่า 250 ล้านปอนด์เพื่อเสริมทัพจัดเต็มในการกลับมาลุ้นความสำเร็จอีกครั้งในฤดูกาลหน้า อาร์เซนอลกำลังตกเป็นข่าวใกล้คว้าตัวฮุเซมอาอูอากองกลางจากโอลิมปิกลียงและแซมบี้โลกองกาจากอันเดอร์เลช ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ยังให้ความสนใจเจมส์ แมดดิสันเพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งจากเลสเตอร์ซิตี้อีกหนึ่งรายด้วย นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่าเดอะกันเนอร์พร้อมจะกลับไปดึงมาร์ตินโอเดการ์ดกลับมาค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมด้วยสัญญายืมตัวอีกหนึ่งฤดูกาลแต่ทางเรอัลมาดริดต้นสังกัดก็มีแผนที่จะใช้งานนักเตะรายนี้ในฤดูกาลหน้าเช่นกัน อย่างไรก็ตามเชื่อว่าเป้าหมายหลักของอาร์เตต้าและเอดูผู้อำนวยการของสโมสรก็คือแมดดิสันโดยพร้อมที่จะเสนอค่าเหนื่อยก้อนโตที่จะทำให้นักเตะรายนี้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่รับเงินสูงสุดของสโมสรให้พิจารณา ส่องผลงาน 11 นักเตะติดโผยอดเยี่ยมยูโร 2020 ประกาศรายชื่อกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ 11 รายชื่อนักเตะที่ติดโผทีมยอดเยี่ยมประจำการแข่งขันยูโร 2020 ตามแผนการเล่นแบบ 4-3-3 ซึ่งมาจากผลการเลือกของทั้ง 16 บุคลากรในวงการลูกหนังที่ได้รับการแต่งตั้งจากยูฟ่าให้ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการฝ่ายเทคนิคในฐานะผู้สังเกตการไปด้วยอาทิเช่นฟาบิโอ คาเบโลอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษเดวิดมอยผู้จัดการทีมเวสต์แฮมรวมไปถึงร็อบบี้คีนอดีตกองหน้าทีมไอร์แลนด์ ลองไปดูตามสถิติต่างๆของผู้เล่นทั้ง 11 คนที่ได้ฝากกันเอาไว้ในทัวร์นาเมนต์นี้กันหน่อยครับ ผู้รักษาประตูจารุจิ โดนารุมาจากอิตาลี ในด่านวัย 22 ปีลงเล่นครบ 7 เกมด้วยเวลารวม 719 นาทีแม้จะเสียไป 4 ประตูแต่ก็โชว์เซฟประตูไปถึง 9 ครั้งเก็บคลีนชีต 3 เกมในรอบแบ่งกลุ่มได้ทั้งหมดเขาจึงได้รับเลือกให้คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ไปครอง กองหลังเลโอนาร์โด โบนุชีจากอิตาลี กองหลังวัย 34 ปีลงเล่นครบ 7 เกมด้วยเวลารวม 675 นาทียิงไป 1 ประตูในนัดชิงชนะเลิศและได้สร้างสถิติเป็นนักเตะอายุมากที่สุดที่สอยตะข่ายในนัดชิงชนะเลิศในวัย 34 ปี 71 วัน กองหลังแฮร์รี่ แม็กไกวร์ทีมชาติอังกฤษ กองหลังวัย 28 ปีลงเล่น 5 เกมด้วยระยะเวลารวม 510 นาทีโหม่งเป็น 1 ประตูในรอบ 8 ทีมสุดท้ายมีความโดดเด่นในเรื่องของลูกกลางอากาศ แบ็คขวา คลายวอลเกอร์ จากอังกฤษ แบ็คขวาวัย 31 ปี ลงเล่น 6 เกมด้วยเวลารวม 599 นาที และสามารถหุบเข้ามายืนเป็นปะการังตัวกลางได้อีกด้วย แบ็กซ้าย เลโอนาร์โด สปินัสโซลาจากอิตาลี แบ็กซ้ายวัย 28 ปี ลงเล่น 4 เกมด้วยระยะเวลารวม 379 นาที และจารึกชื่อเป็นนักเตะที่วิ่งสปีดเร็วที่สุดด้วยตัวเลข 33.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง น่าเสียดายที่ได้รับบาดเจ็บหนักในรอบ 8 ทีมสุดท้าย